พร้อมนะคะอ่ะพูดถึงที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้หน่อยค่ะ Congratulations
ครับผมก็สำหรับเพลง Congratulations นะครับผมเป็นเพลงอกหักครับผมคือต้องบอกกันว่าผมเป็นคนที่รู้สึกว่าผมมีประสบการณ์ทางด้านการอกหักเยอะกว่าความรักครับผมผมเลยเลือกที่จะทำเพลงนี้ออกมาเป็นในแนวเพลงอกหักครับผมแต่ว่าผมชอบการอกหักแบบ feel good ครับแบบที่ไม่ไม่ได้ร้องไห้หรือว่าฟูมฟายครับผมเราเลยทำออกมาเป็นเพลง Congratulations ที่เหมือนกับว่าเราเข้าใจในความรักเข้าใจใน situation ต่างๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยเลือกที่จะนอกจากเอ้ยเลือกที่จะอะไรเลือกที่จะยินดีกับเขาแทนที่จะร้องไห้กับเขาแล้วกันละครับ
คือตามเนื้อเพลงเลยไหมคะ ไปร่วมงานตรงงานแต่งเขาอย่างนั้นเลยขนาดนั้นเลยไหม
คือมันมันก็มีมันก็มีจากประสบการณ์จริงประมาณ
บอกว่ามาจากประสบการณ์จริง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมแต่ว่ามันก็มีส่วนที่แบบพี่ทอยพี่ทอยเขาช่วยแต่งช่วยเขียนขึ้นมาเพื่อทำให้เนื้อเพลงมันเนี่ยมีความสละสลวยและทำให้คนย่อยง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วกันครับผม
เคยคิดไหมเคยคิดไหมว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่เราต้องไปร่วมงานแต่งแฟนเก่าจะอารมณ์ความรู้สึกเป็นเหมือนใน เอ็ม วี ไหม
ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ที่น่าจะอาจจะดีนะผมว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเราทั้งสองคนก็เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกันมาแล้วกันครับผมเราก็เหมือนกับว่าเราแค่ไปแสดงความยินดีเขาได้เห็นเขาไปเติบโตได้เห็นเขาไปได้อยู่ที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 ่เขาควรจะอยู่แล้วกันครับผมก็เหมือนไป happy ยินดีกับเขา
แล้วมาร่วมงานกับทอยได้ยังไงคะไปจีบเขายังไงไปคุยกับเขายังไง
โห คือพี่ทอยน่ารักมาก คือตอนแรกเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับพี่ทอยก่อนแล้วครับผมเราก็แค่เสนอโปรเจกต์ไปเหมือนกับว่าเล่า story เล่าแนวเพลงหรือว่าสไตล์เพลงที่เราอยากทำไปแต่กลายว่าพี่ทอยสนใจพี่ทอยอยากทำให้พี่ทอยก็เลยแบบมาทำให้เลยเราก็รู้สึกขอบคุณพี่ทอยมากๆที่แบบน่ารักมากและเก่งมากพี่ทอยคือคือไวมากแป๊บเดียวคือแบบเพลงเสร็จออกมาแบบได้ได้ฟัง demo แรกภายในแค่ประมาณ สามถึงห้าวันราวๆนั้นเองครับผมคือพี่ทอยคือแบบสุดๆเลยครับ
แต่กลัฟรู้ใช่ไหมว่าพี่ทอยฮอตมากนะเป็น
ใช่ครับผมได้ยินมาว่าแบบพี่ทอยฮอตมากเพราะว่าก่อนที่แบบเราจะมีโอกาสได้ทำเพลง Congratulations กับเขาเนี่ยคือเขามีโปรเจกต์กับศิลปินคนอื่นๆหลายคนมากๆแต่ว่าพี่ทอยเนี่ยเขาก็ยอมที่จะสละเวลาตรงนั้นเนี่ยเพื่อแบบมามาทำเพลงกับเราก็ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ทอยจริงๆครับ
มีท่อนแรปด้วย
ใช่
เอออันนี้ยังไง
คือทุกคนได้เห็นว่าท่อนแรปในเพลงนี้เนี่ยจะมีกลิ่นอายความเป็น The Toys แบบชัดมากคือถ้าเกิดใครได้ฟังเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าพี่ทอย produce แน่นอน
อ่า
ใช่ใช่ก็คือดีดีมากและคือสไตล์ไม่ว่าจะเป็น flow หรือว่าอะไรต่างๆของท่อนแรปสไตล์พี่ทอยก็คือตามเพลงเลยครับ
แล้วเราในฐานะคนร้องรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงนี้
เท่มาก ถ้าถามว่าเอาจริงๆถามว่าในฐานะคนร้องยากไหมยากครับแต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วย mood เพลงด้วย feel เพลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึก happy ที่จะร้องละกันอยากจะร้องเพลงนี้ครับ
มันสื่อสารมาตรงความรู้สึกที่เราให้โจทย์พี่ทอยเขาไปเลยไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็เป็นกะเป็นคนแชร์ประสบการณ์จากประสบการณ์ของเราเองด้วยแล้วคือพี่ทอยเขาก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปย่อยออกมาเป็นเพลงออกมาเป็น Congratulations ก็ครบครับครบถ้วนครบถ้วน
เอ็ม วี ก็เป็นณิชามา เล่นด้วย แล้วก็คิด่
อ่าใช
ได้ให้โจทย์เข้าไปไหมว่าออกมาเป็นแบบเหมือน Vampire Slayer เป็นแวมนักล่าแวมไพร์กับแวมไพร์สาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้อันนี้เป็นไอเดียของพี่ภูมิกับครับคือพี่นี่พี่พี่เน็ตครับผมพี่เน็ตเขาเสนอมาว่า คือ เอ็ม วี อกหักในประเทศไทยเนี่ยมันมีมีเยอะเยอะมากมีหลาย เอ็ม วี มากครับผมแต่ว่าเราจะทำ เอ็ม วี อกหักยังไงให้ออกมาที่แตกต่างจากคนอื่นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนตาซีเนี่ยมันน่าจะว้าวดีและให้เป็นบริบทแบบเป็นมือปราบผีกับผีที่มารักกันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเราก็เลยเลือกเลือกที่จะนำสองสองสองบทนี้มาเล่าแล้วกันครับ
อกหักก็แทงอกไปเลยอย่างนี้
<laughs> ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับเราเราไม่กล้าแทงเขาไงครับใช่
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง ได้มาดู เอ็ม วี พร้อมกับแฟนๆแบบหลายร้อย
อืมดีใจดีใจมากแล้ววันนี้คือแฟนคลับเอาจริงๆผมไม่คิดว่าพี่พี่แฟนคลับจะให้ให้การตอบรับดีมาเยอะมากกันขนาดนี้ครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ยอมสละเวลามาหากันครับ
ความรู้สึกแรกที่เห็นทางจอกับแฟนๆเป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆไม่ไม่เคยมานั่งดู เอ็ม วี กลางแยกอะไรแบบนี้เหมือนกันครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ทำให้เออบรรยากาศวันนี้มันเกิดขึ้นด้วยครับ
มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆกับเพลงนี้บ้าง Congratulations
โอเค ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง Congratulations นะครับผมยินดีกับเธอนะครับก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผมทุกออนไลน์ทุกเอ้ยทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ เอ็ม วี นะครับสามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube กลัฟคณาวุฒินะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เดินทางไปไปไหนมาไหนด้วย บี ที เอส เนี่ยก็สามารถรอดู เอ็ม วี ผมบน บี ที เอส ได้นะครับเดี๋ยวมีให้รับชมเร็วๆนี้
ร้อย ร้อยล้านวิวในกี่วันดี
โอ้โห
โอ้ คาดหวังไว้ว่ายังไงดี
สักล้านก่อนเอาเอาสักล้านก่อน ขอขอสักล้านแรกก่อนละกันครับผมยังไงก็ฝาก
ภายในสามชั่วโมง
ไม่อยากคาดหวังเอาเป็นว่าก็ฝากไปฟังไปฝากไปอุ้ย วันนี้ควบกล้ำมาเยอะมาก ฝากทุกคนไปฟังด้วยนะครับผมยังไงก็เอาให้ ไม่ต้องรีบแล้วกันก็เรื่อยๆครับผมอยากฟังก็ฟังอยากฟังตอนไหนก็ฟังครับผม
เสริมอะไรเรื่องเพลงไหมคะ เออ
อ๋อยังครับยังไม่มีครับผม <laughs> อยากให้ทุกคนไปดูอยากให้ทุกคนชอบที่เพลงกันมากกว่าครับผมอยากให้คุณฟังเพลงแล้วรู้สึกชอบมากกว่าครับผมก็นั่นแหละครับ
challenge challenge อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่จะ congratulation ละครละออจานเตรียมจะได้ดูแล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นเหมือนกับเพลงมา
ใช่ครับผมก็จะมีละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับ on air ช่วงประมาณ เอ่อต้นเดือนมีนาคม
แปดมีนา
ครับผมก็น่าจะได้รับชมกันแล้วนะครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเลยครับเรื่องแรกเรื่องละออจันทร์นะครับฝากทุกคนด้วยครับ
เราเปิดมาเลยเราแบบมีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นกดดันขนาดไหน
ใช่กดดันกดดันครับผมด้วยความที่แบบเราเป็นเรื่องแรกด้วยแหละครับเราเลยรู้สึกเหมือนกับว่าเรา อาจจะต้องเป็นกันชนแล้วกันเป็นกันชนให้สี่เรื่องที่เหลือก่อน
เป็นแม่ทัพ
ใช่รอรอรับ feedback เพื่อเพื่อรอดู feedback เรื่องเราต่อไปด้วยครับผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ
เหมือนกับจะถูกกับอะไรแฟนตาซีแฟนตาซีนะเพราะว่าละออจันทร์ก็มีความเป็นแฟนตาซีอยู่
ใช่ ใช่แอคชั่นด้วยแฟนตาซีด้วยโรแมนติกด้วย comedy ด้วยคือลออจันทร์เรียกได้ว่าครบครบรสมากผมว่าใครที่ชอบหนังแนวแบบเขาเรียก adventure ประจนประจนภัยนิดนึงไม่ไม่ได้เครียดมากหรือว่าไม่ได้ไร้สาระมากจนเกินไปผมว่าลออจันทร์ตอบโจทย์ทุกคนเลยครับ
กดดันไหมเพราะว่าเป็นละครเป็นละครเรื่องแรกที่เปิดซีรีส์นี้อ่ะ
กดดันกดดันมากครับผมเพราะอย่างที่บอกคือเหมือนกับว่าเราเราก็จะต้องเป็นเป็นตัวชิมลาง
เป็นแม่ทัพเป็นแม่ทัพ
เป็นตัวชิมลางให้กับสี่เรื่องก่อนถ้าเกิดสมมุติเราเปิดมาปังหรือว่าเปิดมาดีทุกคนให้การตอบรับดีเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เนี่ยคนดูเพิ่มเยอะขึ้นแน่นอน
อ่ะแล้วละครอาจารย์เนี่ยดียังไงบอกหน่อยสิว่าแบบเอ้ย
โอ้โห ดีที่มีผมกับน้องจีน่าครับ
เออ
<laughs> นั่นแหละผมว่าผมว่ามันเป็นละครที่ครบรสครับผมคือเราสามารถได้เห็นทั้งชีวิตใน part ในเมืองหรือว่า part ที่แบบตัวเป็นคุณชายหรือว่าตัวที่เป็น part ที่แบบเราได้เข้าไปอยู่ในป่าหรือว่าใช้ชีวิตแบบ adventure ผจญภัยอะไรเงี้ยทุกคนจะได้เห็นทุกๆมุมของตัวคุณภูทะเนศแล้วก็ลอจันทร์แน่นอนครับ
ในเรื่องนี้เธอบูด้วย
บูด้วยครับบูทุกที่ครับบูตั้งแต่ในเมืองบูตั้งแต่บริษัทบูตั้งแต่ออฟฟิศไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงบูในป่าบูในถ้ำอะไรคือบูทุก
เอาป่า
บูบริษัทหนูดูยังไงวะ
ที่ครับ อ่ารอรอติดตามครับผม
อ๋อเขามีลงลงลงโรงแรมอะไร
อ่าใช
อ๋อ่
เพราะในเรื่องเราเป็นเจ้าของห้างไงครับ
อ่า
เราก็อาจจะมีเรื่องของกบฏอะไรแบบตามล่านิดนึงประมาณนั้นครับ
เพราะแม่เราก็ adventure มาเนาะ
ใช่ครับผมชอบชอบชอบครับ
อาเตรียมในกระแสตอนนี้คือมันเริ่มมีแบบตัวอย่างออกไปบ้างแล้วกระแสคนเข้ามาถึงตัวคุณครูว่ายังไงบ้าง
ก็เท่าที่อ่านก็ดูชอบพูดถึงเรื่องความคลั่งรักของคุณภูนะครับ
อ่า
เขาชอบพูดถึงเรื่องสายตาเรื่องแบบอะไรเงี้ยแบบโอ้ยดูคลั่งรักอะไรอย่างนี้ก็จริงครับ character ของคุณภูจริงๆก็เป็นคนคลั่งรัก
เออ
เราอาจารย์แบบนั้นแหละครับผมเขาทุกคนเข้าใจถูกแล้วครับ
เตรียมรับเตรียมมีอะไรจะฝากบอกทีมคุณครูว่ายังไงบ้าง
ทีมคุณภูครับก็เอาใจช่วยแล้วกันครับผมก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องลออจันทร์ด้วยแล้วกันครับผมใครที่รักในใครที่เป็นแฟนนิยายแล้วกันใครที่เป็นแฟนนิยายของดวงใจเทวพรหมเนี่ยผมว่าในละครเนี่ยก็จะมีอาจจะปรับบทให้มันเข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะมีความแฟนตาซีมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยใครที่เป็นแฟนนิยายเนี่ยก็สามารถรับชมละครได้ด้วยนะครับผมรับรองสนุกแน่นอน
คนดูจะต้องรู้สึกยังไงกับความคลั่งรักของคุณครูคะ
จิกหมอนแล้วจิกหมอนไหมก็
เออ
ให้ไปดูกันเองแล้วกันครับผมให้ลุ้นกันเองครับ
มีใครเสริมไหมคะ
โอเคขอบคุณครับ